<laughs> โอ้ยเอาแต่ว่าแตก ขึ้นเลยน้ำมันมันลึกกว่านี้ครับ บ่ได้เด้อ เอาดีละทางนี่แล้วกัน นี่ละเอารถ เออ ขึ้นเลย เลยรอบนี้ โอ้ยได้อยู่ สองตัว <laughs> แล้วก็แท็กเอากระมังงามบ่ล่ะ คือ ว้ายว้าวมา
เอามานี่แล้วโอ้ ไว้ที่เสาเลยนะ
เอาพอลองมึงดูมึงเอาได้ละ มึงได้บ่
ไม่มี ไม่มีไม่ดิ้นเลย
เอา คือบ่ได้วะ การแหงไงเล่น เอายอมไปโยนไปเลยโอ้จระบี <laughs> รอคนหลาย <laughs> เอาเลยขึ้นเลย เออนี่ของพ่อมันหวานดีครับกันยัง โอ้นั่นน่ะได้อยู่เลยนะ โอ้นี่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 สามนิ้วสามนิ้ว อืม นะ โอ้นี่สามนิ้วไป สองตัวตัวนั้นนะ อืม โอ้สองตัวเลย เออประมาณนี้นะ เอาขึ้นเลย
นั่นนะตัว
โอ้ได้อยู่นั่นเห็นบ่ เห็นมันขึ้นอยู่ เอา <laughs> นว่าเฮ็ดหยัง <laughs> ดึงกลับ ดึงกลับหรือมันของ ได้ตัวหนึ่ง ระวังลื่นนะได้ตรงน้ำเนี่ย มันลื่น เวลาพื้นมันโดนน้ำมันลื่น เอาแท็ก นี่ตัวหนึ่ง
อืม
ลบแม่เกี่ยวปลาไป ตกซะละตู้ <laughs> ตกลงนี่ <laughs> โอ้ยของ ขึ้นเลย เอาขึ้นเลย บ่ได้ <laughs> นี่ พอกัน ตัวเดียว ระวังจระบีนะ จระบีติดเสื้อเราชัดซักไม่ออกนะ
มันคืออะไร
จระบี โอ้ได้เยอะเลยนะ ได้อยู่ได้อยู่ ฮะพน้าพ่ออยากเล่นน้ำน้าพ่อต้องเฮ็ดแหของ แหของลงเล่นน้ำแท้ ลงไปปลดแห
นู่นเอาไปใส่ตัวโตๆนู่น
<laughs> เออ พูดแล้วไปวาดมูน่ะ <laughs> มองกันเมื่อนั้นน้ำก็เลิกท่วมหัวเลย ไปแท็กแท็ก จับเอาปลา แต่แต่มองนั่นน่ะต่อหลายเลยพ่อนี่แถวนี้แม่นหมดเลย ต่อทั้งนั้นเลย เอาล่องเบิ้งรถเคยได้อยู่ โอ้ยพ่อน่าจะโยนต่ำๆจังหน่อยมันติดข้างบน โอ้ยได้เสย <laughs> ได้เสย เอาได้เอา ได้ได้ได้รอบนี้ก็ได้